แก ตึกสั่น
ประกาศฟังประกาศแล้วค่อยบอก
ตึกสั่นแล้วก็
ลุงบอกเยอะๆผมไม่ได้ยิน
เขาให้เจ้าหน้าที่ออกมาจากตึกเต็มเลย ฉันนั่งอยู่ตึกฉันนั่งอยู่ห้องสื่อดีเอสไอใช่ไหมอยู่ชั้น2เนี่ยตรงเนี้ยแล้ว ทุกคนก็ประกาศให้ข้าราชการออกจากตึกให้หมดเลย เพราะว่าตึกมันสั่น แต่ว่าฉันน่ะไม่รู้เว้ยแบบไม่รู้สึกสั่นเว้ยแต่ว่าออกหมดทุกคนเลยตอนเนี้ยแบบ น่าจะความปลอดภัยเบื้องต้นอะ ทุกคนต้องออกมาหมดเลยแก ออกมาจากตึกกันหมดเลย เกิดอะไรขึ้นวะ